โอ้พี่น้องดูฮะ ดูต้นเฟิร์นฮะนี่ ปลูกเกาะกับต้นไม้นะ
ตอนนั้นน่ะนะ
นี่ถือว่าสวยงามมากๆเลยฮะ ก็มีเฟิร์นที่หลากหลายนะเนี่ย หลายอย่างมาปลูกรวมกันฮะบรรยากาศชื้นๆแบบนี้ถือว่าดีมากๆเลย
ถ้าเทียบเป็นคนสุดท้องแล้วเนี่ยถ้าเป็นคนท้อง
เดี๋ยวน้าเล็กจะพาดูว่ามีเฟิร์นอะไรบ้าง นะที่พอเราจะรู้จักนะฮะ
ถ้า17ถ้าเตียอยู่ตอนนี้เตียเขา95พอดี
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ เดินมาที่ปั๊มเนี่ยเราจะเห็นธรรมชาติที่สวยงามนะเพราะว่า ปั๊มน้ำมันต่างๆรีสอร์ทต่างๆก็มักจะเอา ไม้ในธรรมชาตินะเข้ามาอยู่ใน บรรยากาศของ บริเวณปั๊มเพื่อให้คนที่มา ใช้บริการเนี่ยมีความรู้สึกว่าสบายใจนะ เนี่ย อันนี้ก็เป็นไม้ล้อมนะเป็นต้นกระพี้จั่นแล้วก็ ใช้ เฟิร์นมาปลูก นะก็มีทั้งเฟิร์นข้าหลวงนะแล้วก็เฟิร์นพวก น่าจะเป็นฮาวายนะ นี่ฮะ เยอะแยะเลย สวยงามฮะนะ เนี่ยเป็นคลิปสั้นๆนะมาถ่ายให้ชมกัน เฟิร์นสบายนางก็มีนะฮะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะแล้วก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ